สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับได้มีการวิเคราะห์ในคืนวันอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของราคาอย่างมีนัยยะนะครับ ก็คือเช่นการเปิด gap ที่เป็นระยะเวลามากนะครับ คลิปนี้จะสามารถใช้งานได้อยู่ในวันจันทร์นะครับ ก็สำหรับราคาทองคำนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เราก็จะพบว่าราคาเนี่ยอยู่ในบริเวณเหนือสุดนะครับของ supply zone นะครับ supply zone ก็คือกรอบสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคานะครับมีการเบรกเป็นไส้เทียนออกไปนะครับ แต่ว่ายังปิดอยู่ในบริเวณ weekly supply zone อยู่นะครับ ราคาขึ้นไปถึง สองพันสามสิบเอ็ด สองพันสามสิบสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อปิดสัปดาห์นะครับ ราคายังปิดที่บริเวณขอบทางด้านบนนะครับ ประมาณ สองพันสิบ อยู่นะฮะ ก็โดยรวมนะครับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับ แต่ก็เป็น rejection ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เช่นเดียวครับ สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ลงมาทางด้านล่างนะครับ แท่งเป็น bearish แต่ว่าก็มีการ rejection ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีการปรับตัวลงนะครับ เบรกกรอบสามเหลี่ยม แล้วก็เคลื่อนที่มาปิดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ โดยภาพใหญ่นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสเคลื่อนที่ไปถึงในระดับ สองพันห้าสิบห้า สองพันหกสิบ สองพันเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือบริเวณแนวต้านบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับในกรอบเวลารายวันนะครับ ในกรอบเวลารายวันนะครับ มันมีการเบรกกรอบสามเหลี่ยมไปเมื่อวันอังคารนะครับ แล้ววันพุธเนี่ยมันก็เป็นแท่ง indecision bar นะครับ คือแท่งที่ไม่มีเนื้อเทียนนะครับ มีไส้เทียนขึ้นไปทางด้านบนนะครับ แล้วก็ไส้เทียนลงมาทางด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบกันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่าราคามีแนวโน้มที่จะกลับตัว รวมกับการที่มันเป็น bearish divergence นะครับ มีการยกสูงขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยปรับจาก high เดิมนะครับ แถว สองพันสิบ นะครับ ไปสร้าง high ใหม่แถว สองพันสามสิบสอง นะครับ แต่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันลดลงนะครับ จาก เจ็ดสิบสี่ มาเหลือประมาณ หกสิบเจ็ด นะฮะ ก็พอเป็นแท่งวันพฤหัสนะครับ ก็มีการปรับตัวลดลงของราคานะครับ ตอนนี้ราคานะครับจะ อยู่ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดนะครับที่ถ้าราคานะครับวกกลับมาทดสอบในจุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ขึ้นไปได้ต่อนะครับ แต่ว่ามันจะลงมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงกันนะครับ สำหรับกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงในตอนนี้นะครับ ก็ ราคานะครับได้มีการเบรกเส้น speed line ลงมาแล้วครับ speed line เนี่ยเป็นเส้นประตัวเส้นสีส้มนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมีการเบรกแล้วก็กลับไปทดสอบนะครับ แนว สองพันยี่สิบ จากนั้นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงช่วง Non-Farm เมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาลงมาใกล้เคียงกับจุดแนว สองพัน นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย สองพัน นะครับ ตอนที่ราคาขึ้นไปเนี่ย ผมได้ให้ไว้ว่าถ้าแนว สองพัน นะครับ ราคา ปรับตัวลดลงมาในระหว่าง สองพันสิบ ถึง สองพัน ราคามีโอกาสดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งเมื่อวันศุกร์มันก็มีการปรับตัวขึ้นไปจริงๆนะครับ อยู่ที่ประมาณตอนนี้นะครับมันปิดแท่งอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะ ทีนี้เราดูต่อว่าการที่ราคามันค่อยๆปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จาก สองพันสามสิบสอง นะครับ จนมาสร้างโลอยู่แถว สองพันหนึ่ง เนี่ย ลดมา สามสิบ กว่าเหรียญนะครับ มันมีนัยยะยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเราดู อี เอ็ม เอ ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็พบว่าราคาเนี่ยตอนนี้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ มันรับราคาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันเบรก อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมาได้นะครับ มันมีแนวโน้มว่าพอมันลงมาถึง สองพัน นะครับ มีโอกาสที่จะเบรกลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แถว หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยผมมองว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่ราคามันจะ reverse หรือว่ากลับตัวขึ้นไปเป็นเทรนขึ้นต่อนะครับ ลองดู Bollinger Band นะครับ เราจะพบว่าตอนนี้นะครับราคามาติดตัว Middle Band อยู่นะครับ ทีนี้ถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นนะครับ พรุ่งนี้นะครับจากบริเวณนี้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วมันปรับตัวเป็นเทรนขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสนะครับขึ้นไปนะครับ ไปชนเส้นแนวเส้นปะเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับ อาจจะเป็น สองพันสี่สิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้ถ้าราคานะครับมันเบรกตัว Middle Band ของกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงลงมานะครับ เราจะไปดูกันว่าราคามันมีโอกาสไปยังไงต่อนะครับ กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยตอนนี้มันซิกแซกอยู่นะครับในกรอบนะครับตัวนี้นะลงนะครับแล้วก็เด้งนะครับ ลงสร้าง low ที่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็เด้งนะครับ แล้วก็ลงสร้าง low ที่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็เด้งนะครับ ตอนนี้นะครับในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็นโครงสร้างของเทรนลงนะครับ สร้าง lower low นะครับ lower high นะครับ lower low lower high มาเรื่อยๆนะครับ แนวโน้มนะครับของกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่าราคานะครับมันมีโอกาสนะครับ ย้ำนะครับถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคาแบบมีนัยยะนะครับพรุ่งนี้นะครับราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับไปติดแนวต้านเส้นปะนะครับแล้วก็ปรับตัวลดลงนะครับกลับมาทดสอบ สองพัน แล้วก็เด้งอีกทีนะครับแล้วก็น่าจะเบรกนะฮะ สองพัน ลงมานะครับลงมาถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับแนวฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถวแถวราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กับ Swing High นะครับแถว สองพันสามสิบสอง นะครับนอกจากแนวฟิโบนัชชี ห้าสิบ แล้วบริเวณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงนะครับถ้าเราไปดูนะครับเราก็จะพบว่าในตอนที่ราคานะครับมันเกิดการแรลลี่ขึ้นไปนะครับเมื่อช่วงวันอังคารนะครับบริเวณนี้นะครับมันมีความสำคัญยังไงนะครับก็คือช่วงที่มันเกิดการ breakout ตัวกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับราคามันมาพักตัวบริเวณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็มีการแรลลี่ของราคานะครับจากจุดนี้นะครับขึ้นไปนะครับจนถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีการปรับตัวขึ้นไปจาก หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ถึง สองศูนย์สองห้า ก็ประมาณ สามสิบ เหรียญโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคามีการซิกแซกลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามโครงสร้างในขณะนี้นะครับ อยู่ในกรอบตัว Channel หรือว่าตัว Flag ตัวนี้นะครับ ให้เราจับตามองแนว หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ หรือว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เพื่อหาโครงสร้างการกลับตัวแล้วพิจารณานะครับ buy กลับไปนะครับ โดยที่เรามอง Target ไว้ที่ High เดิมนะครับ แถว สองพันสามสิบ นะครับ เราก็จะได้รอบการเทรดหรือว่ารอบสวิงอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ฝากแผนการเทรดนี้ไว้ให้พิจารณานะครับ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ Broker Eightcap นะครับ โบรกเกอร์ที่ให้บริการในกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ เปิดบริการมากว่า สิบสาม ปีนะครับ แล้วก็ได้รับใบอนุญาตจาก เอ ซิส นะครับ ซึ่งเป็น Top License ของออสเตรเลียเลยนะครับ ฝากเงินของลูกค้าไว้กับธนาคาร Tier วันของออสเตรเลียนะครับ โบรกเกอร์ Eightcap นะครับ เหมาะสมกับการเทรดทองเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามีกราฟที่เสถียรแล้วก็spread ทองคำเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสอง เท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูที่แคปชั่นของคลิปการวิเคราะห์นี้นะครับ รวมถึงติดต่อไปที่ข้อมูลติดต่อที่อยู่บริเวณใต้ล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ